เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ตื่นเต้นกับโปรแกรมที่รออยู่ในช่วงเดือนหน้า พร้อมชี้ว่าตอนนี้ทีมยังเล่นไม่ได้ในระดับที่ตัวเองคาดหวัง เลสเตอร์เบียดชนะนอริช 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนพักเบรกทีมชาติ โดยโปรแกรมในเดือนหน้าจะมีเกมหนักกับแมนซิตี้ในวันที่ 11 กันยา ตามด้วยการเล่นในยูโรปาลีกกับนาโปลี ซึ่งทางร็อดเจอร์เผยว่าตื่นเต้นกับโปรแกรมที่รออยู่ พร้อมชี้ว่าทีมยังไม่ได้เล่นในแบบที่ตัวเองต้องการในตอนนี้ เราตื่นเต้นกันอย่างมากหลังจากกลับมากับบางเกมที่รออยู่ ดังนั้นเราตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งนั้น เรายังอยู่ไกลจากสิ่งที่ผมต้องการ แต่ผมยังพอใจกับแนวคิดและความมุ่งมั่นของทีม ผมแค่ติดว่าในฤดูกาลนี้เราต้องมองหาการปรับปรุงและพัฒนา ผมมองดูที่ทีมในช่วงเวลานี้ และแน่นอนว่าเรามีผู้เล่นที่สำคัญออกมา แต่ผมยังมีศรัทธาในนักเตะที่ลงเล่น เราสร้างความผิดพลาดมากเกินไป เราเปิดช่องให้กับนอริชโดยไม่จำเป็นเพราะเขาเสียจุดโทษ เราทำให้พวกเขารู้สึกอยู่ในเกม และเราเสียบอลง่ายเกินไป ดังนั้นเราต้องแม่นยำมากกว่านี้ในการจ่ายบอล เพราะฉะนั้นนั่นจะทำให้เราโจมตีได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งคุณเล่นแย่คุณก็ต้องวิ่งมากขึ้น แน่นอนว่าผมชอบให้ทีมนี้วิ่งและกดดัน แต่เราจำเป็นจะต้องเล่นให้ได้ตามมาตรฐานที่สูงขึ้นและเราจะทำให้ได้ ขณะที่คุณเริ่มต้นค้นหาสิ่งนั้น มันสำคัญมากที่คุณต้องไม่ทำให้มันแย่ลง เพราะเรารู้ว่ามันจะดีขึ้น เมื่อคุณมีแนวคิดแบบนี้ ต่อสู้และมุ่งมั่นที่จะชนะ มันสามารถทำให้คุณไปได้ไกล เราชนะ 2 จาก 3 เกม ดังนั้นมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี เลสเตอร์ซิตี้เปิดการเจรจากับเอเวอเรซิกเพื่อขอซื้ออเดโมล่าลุกแมนปีกชาวอังกฤษ แต่ดูเหมือนว่ายังคงมีความห่างไกลในเรื่องของค่าตัวสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์กำลังต่อรองค่าตัวกับลุกแมนกับทางเอเวอเรซิกขณะที่นักเตะพร้อมตกลงย้ายทีมอยู่แล้ว หากทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงกันได้ รายงานข่าวระบุว่าเลสเตอร์ต้องการเสริมตำแหน่งตัวรุกริมเส้นอีกคน แต่ต้องปล่อยนักเตะออกไป1หรือ2คนเสียก่อน ซึ่งตอนนี้ทีมกำลังปล่อยเดนิส บรัดกองกลางเบลเยียมให้กับโตริโน่ด้วยสัญญายืมตัว ขณะที่ฮัมซาชาวดรีถูกจับตามองจากนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามหากท้ายที่สุดเลสเตอร์ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับลุกแมนกับทางไลป์ซิกได้ทันเวลาเส้นตายตลาดซื้อขายซัมเมอร์ในวันอังคารที่ 31 สิงหาเลสเตอร์ก็จะหันไปมองหาเป้าหมายอื่นในวันสุดท้ายแทน หรือไม่ก็ล้มเลิกแผนเสริมทัพ สำหรับลุกแมนย้ายมาเล่นให้กับฟูลแลมด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลงเล่น 35 นัด ยิงไป 4 ประตู แต่ไม่อาจช่วยทีมรอดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกได้ มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ากระทิงหินโตริโนได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเลสเตอร์เพื่อขอยืมตัวเดนิส บราดกองกลางชาวเบลเยียมไปใช้งานโดยทีมดังของเซเรียอายื่นเงื่อนไขซื้อตัวถาวรในราคา 15 ล้านยูโรอีกด้วย ทั้งนี้ โตริโนต้องการคำตอบจากทางเลสเตอร์โดยเร็วเพราะตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงในวันที่ 31 สิงหานี้แล้วและในรายงานเผยว่าทั้งสองสโมสรกำลังต่อรองกันอยู่ นอกจากนี้โตริโนยังสนใจอาซานคาบักกองหลังชาวเก้กระนั้นการเจรจากับนรับรายนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแต่อย่างใด สำหรับบราดกลายเป็นตัวสำรองในทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์โดยฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นรวมกัน 24 เกมเท่านั้นส่วนซีซั่นนี้ยังไม่ถูกเรียกใช้งานแต่อย่างใด ปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นโอเลกุน่าโซชาให้สร้างทีมโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นจุดศูนย์กลาง ปีศาจแดงประกาศคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและคาดว่าจะมาที่สโมสรหลังโปรแกรมทีมชาติในขณะที่ทีมมีนารุกในทีมเพียบทั้งเอดิสันคาวานี่เจดอนซานโชมาคาราฟอร์ดเมสันกรีนวูดและอองโตนี่มาซิยาว อย่างไรก็ตามชไมเคิลมองว่าด้วยศักยภาพของโรนัลโดทางโอเลกุน่าโซชาควรจะสร้างทีมโดยมีแข้งรายนี้เป็นศูนย์กลาง ล่าสุดที่คุณเห็นเขา เขายังคงรวดเร็วดุจสายฟ้าสำหรับผมแล้วเขายอดเยี่ยมมากแม้อายุ 36 แล้วก็ตามคุณต้องสร้างบางสิ่งรอบตัวเขาและอย่าพยายามให้เขาปรับตัวเข้ากับทีม ผมคิดว่าในฐานะแฟนบอลแมนยูไนเต็ดผมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตอนที่เราคว้าบูโน่มาร่วมทีมเขาสุดยอดและบูโน่ก็เป็นนักเตะระดับโลกแต่นี่มันแตกต่างกันมาก